สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยจับคู่ชุด สาม ตัว สอง ตัวบน และ สอง ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษซึ่งทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก หกเจ็ดห้าแปด ครับ เลขท้าย สาม ตัวบน เจ็ดห้าแปด สอง ตัวบน ห้าแปด เลขท้าย สอง ตัวล่าง เจ็ดหก ครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับ ซึ่งทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก เก้าหกหกห้า ครับ เลขท้าย สาม ตัวบน หกหกห้า สอง ตัวบน หกห้า เลขท้าย สอง ตัวล่าง สี่สี่ ครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับ ซึ่งทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก สามห้าสามห้า ครับ เลขท้าย สอง ตัว สาม ตัวบน สามห้าสามห้า เลขท้าย สาม ตัวบน ห้าสามห้า ครับ เลขท้าย สอง ตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยกันเลยนะครับ จากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก หกหกห้า ครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับ ผมได้นำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ ตัวครับ ใน สี่ ตัวมี สามห้าแปดศูนย์ ครับ สา ห้าแปดศูนย์ หลักสิบครับผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดและหลักหน่วยครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้านี่คือเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สองวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 เก้า เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้าครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับสิบหกชุดครับเป็นเลขชุด สองตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดให้สมาชิกดูครับมาดูหลักสิบครับหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมดึงเลขสองครับดึงเลขสองดึงเลขเจ็ดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าผมดึงเลขสี่ครับดึงเลขเก้าครับสองตัวครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับเด่นสอง สองและเจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วย สองตัวครับสี่กับเก้าครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบน ดังนี้นะครับในชุดสองตัวบนที่สรุปชุดเด่นไว้ครับจะมีสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่และเจ็ด เก้านะครับสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยครับมาลุ้นกันครับสี่ชุดนี้เด่นนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุดสามตัวครับ ผมมาดูหลักร้อยครับในชุดสามตัวครับหลักร้อยสี่ตัวหลักร้อยสี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์ครับผมดึงเลขสามครับดึงเลขสามดึงเลขแปดวางตำแหน่งหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับสามวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้สาม สอง สี่ สาม สอง เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เก้า แปดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้แปด สอง สี่ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด สี่และแปด เจ็ด เก้ารวมทั้งหมดแปดชุดครับเป็นเลขชุดสามตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดให้สมาชิกดูครับในชุดเด่นสามตัวบนครับผมเน้นไปที่ แปดเจ็ดสี่ ครับผมเน้นแปดเจ็ดสี่เป็นชุดเด่นครับแปดเจ็ดสี่ครับส่วนชุดรองครับสามเจ็ดเก้าครับรองสามเจ็ดเก้าครับเน้นแปดเจ็ดสี่รองสามเจ็ดเก้าครับเหลือสองชุดครับจากทั้งหมด แปดชุดครับเน้นแปดเจ็ดสี่และรองสามเจ็ดเก้าส่วนในชุดสองตัวบนครับชุดเด่นเน้นเจ็ดสี่ครับรองเจ็ดเก้าครับนี่คือชุดเด่นสามตัวบนเด่นและรองชุดสองตัวสองตัวบนเด่นและรอง มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของ หวยฮานอยนะครับหวยฮานอยในงวด ประจำวันที่นะครับประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ หวยฮานอยปกติงวดล่าสุดออกสี่สี่ครับออกสี่สี่ครับเลขท้ายสองตัวล่างครับ หลักสิบครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบในงวดวันที่ยี่สิบสองครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวก็จะมีเลขเด่นนะครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักหน่วยครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์นี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย ในงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับมาหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมดึงเลขสองครับ ดึงเลขสองนะครับดึงเลขเจ็ดวางหลักสิบครับหลักหน่วย สี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ผมดึงเลขห้าครับดึงเลขศูนย์ครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับ สองกับเจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวครับห้ากับศูนย์ครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างดังนี้ครับในชุดสองตัวตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ครับมีสอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้าและเจ็ด ศูนย์ครับนี่คือชุดเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยนะครับในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่สองห้าครับรองที่สองศูนย์ครับเด่นสองห้ารองสองศูนย์นะครับมาลุ้นกันครับ เลขท้ายสองตารางหวยฮานอยจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะทราบผลกันนะครับ มาสรุปหวยฮานอยนะครับเลขเด่นหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นนะครับในชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมีทั้งหมดสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์รวมทั้งหมดแปดชุดครับแปดชุดนี้เป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับมาย้อนดูนะครับในงวด ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับที่ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูนะครับงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับยี่ที่ ยี่สิบเอ็ด เลขสี่ชุดนะครับในเลขชุดสองตัวบนล่างครับแปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับมาเข้าที่เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษซึ่งออกเจ็ดหกนะครับเจ็ดหกและก็มาเข้าที่เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกสี่สี่ครับสี่สี่เดินสองชุดนะครับเดินสองชุดแล้วก็ชุดเน้นและชุดรองครับชุดเน้นบนเน้นที่เจ็ดหกนะครับเป็นเน้นนะครับมาเข้าที่สองตัวล่างของ เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยพิเศษครับนี่คือชุดเน้นครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนนะครับเน้นไปที่เลขหกครับเน้นบนเน้นไปที่เลขหกแต่ผลการออก สลากหวยฮานอยปกติซึ่งออกหกหกห้าครับมาเข้าที่เลขหกครับไม่มาสองหกเจ็ดหกครับมาเข้าที่เลขหกเลขวิ่งนะครับนี่คือเลขเด่นนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคถูกเลขท้ายสองตัวล่างทั้งหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติก็ดีใจด้วยครับส่วนท่านที่ไม่มีโชคลุ้นกันต่อครับนี่คือชุดในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับส่วนในงวดของวันที่ยี่สิบสองครับวันที่ยี่สิบสองแปดชุดนี้ครับแปดชุดเด่นนี้นะครับสองสี่ สองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สองห้า สองศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับ ส่วนชุดเน้นครับสามตัวบนครับเน้นไปที่แปดเจ็ดสี่ครับสามตัวบนแปดเจ็ดสี่ สองตัวบนเน้นเจ็ดสี่ครับสองตัวล่างเน้นสองห้าครับส่วนชุดรองครับสามตัวบนรองไปที่สามเจ็ดเก้าครับรองสามเจ็ดเก้า สองตัวบนรองเจ็ดเก้าครับสองตัวล่างรองสองศูนย์ครับสองศูนย์ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขเจ็ดครับวิ่งล่างเน้นเลขสองครับจับคู่เจ็ดสองอีกชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นนะครับชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งนะครับของหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรที่คำนวณนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณนะครับจะมาตามสูตรเดิมหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวย ที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับ ขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงเฮงรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ